คำทำนายของนอสตราดามุสเกี่ยวกับบุคคลสำคัญ นอสตราดามุสนักพยากรณ์ชาวฝรั่งเศสในศตวรรษที่ 16 เป็นที่รู้จักจากหนังสือ Les Prophéties ซึ่งรวบรวมคำทำนายที่เขียนเป็นร้อยกรอง คำทำนายเหล่านี้เต็มไปด้วยภาษาที่คลุมเครือและสัญลักษณ์ทำให้เกิดการตีความที่หลากหลาย คำทำนายของเขามักเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ และการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นอสตราดามุสได้รับการยกย่องและวิพากษ์วิจารณ์ในเวลาเดียวกัน โดยผู้ที่เชื่อถือในความแม่นยำของเขา และผู้ที่มองว่าเป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือการตีความที่เกินเลย ความลึกลับคำทำนายยังคงดึงดูดผู้คนให้ค้นหาความหมาย คำทำนายหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้ง คือการขึ้นสู่อำนาจของบุคคลที่ยิ่งใหญ่ นอสตราดามุสได้กล่าวถึงชายผู้ทรงอิทธิพลที่จะนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่โลก หลายคนเชื่อว่าคำทำนายนี้หมายถึงนโปเลียนโบนาปาร์ตจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศสในศตวรรษที่ 19 นโปเลียนได้นำกองทัพฝรั่งเศสเข้ายึดครองดินแดนต่างๆ ในยุโรป และสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ การผงาดขึ้นของนโปเลียน และการล่มสลายในภายหลังถูกมองว่าเป็นไปตามทำนายของนอสตราดามุส คำทำนายที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่สองก็ถูกตีความอย่างกว้างขวาง นอสตราดามุสได้กล่าวถึงบุคคลที่มาจากดินแดนห่างไกล ซึ่งจะนำความหายนะมาสู่โลก หลายคนเชื่อว่าบุคคลนี้คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้นำนาซีเยอรมนีฮิตเลอร์ได้ก่อสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นสงครามที่สร้างความเสียหายและความสูญเสียอย่างมหาศาล การกระทำของฮิตเลอร์และการล่มสลายของนาซีเยอรมนีถูกมองว่าเป็นไปตามคำทำนายที่น่าสะพรึงกลัว นอกจากบุคคลสำคัญทางการเมืองและการทหารแล้ว นอสตราดามุสยังได้กล่าวถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติ และเหตุการณ์สำคัญอื่น ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคำทำนายเกี่ยวกับแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด และอุทกภัย ได้รับการตีความว่าเป็นการเตือนภัยถึงภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และความเสี่ยงต่อภัยธรรมชาติที่เพิ่มขึ้นทำให้คำทำนายเหล่านี้ดูน่าสนใจและน่ากังวลมากยิ่งขึ้น Actually คำทำนายเกี่ยวกับบุคคลสำคัญในวงการวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีก็ได้รับความสนใจเช่นกัน นอสตราดามุสดาได้กล่าวถึงการค้นพบที่ยิ่งใหญ่และการประดิษฐ์ที่ล้ำสมัย ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์ การพัฒนาเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วในปัจจุบันทำให้คำทำนายเหล่านี้มีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้น ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และการแพทย์อาจนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ คำทำนายเกี่ยวกับความขัดแย้งทางศาสนาและความเชื่อก็เป็นส่วนสำคัญของ Les Prophéties นอสตราดามุสได้กล่าวถึงความขัดแย้งระหว่างศาสนาต่างๆ และการต่อสู้เพื่อความเชื่อ ความขัดแย้งเหล่านี้อาจนำไปสู่สงครามและความรุนแรง การทำความเข้าใจในความแตกต่างทางศาสนาและความเชื่อจึงเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสันติภาพ การตีความคำทำนายของนอสตราดามุสไม่ใช่เรื่องง่าย คำทำนายส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบของร้อยกรองที่คลุมเครือและใช้สัญลักษณ์ที่ซับซ้อน การตีความจึงต้องอาศัยความรู้ในประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและโหราศาสตร์ นักวิชาการและผู้ที่สนใจในคำทำนายต่างพยายามถอดรหัสความหมายที่ซ่อนอยู่ ความแม่นยำของทำนายของนอสตราดามุสยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ บางคนเชื่อว่าคำทำนายหลายอย่างได้เกิดขึ้นจริงตามที่เขาได้ทำนายไว้ ในขณะที่บางคนมองว่าเป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือการตีความที่เกินเลย การพิสูจน์ความแม่นยำของคำทำนายเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก คำทำนายของนอสตราดามุสยังคงมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมสมัยนิยม คำทำนายของเขาถูกนำไปใช้ในภาพยนตร์หนังสือและรายการโทรทัศน์ เรื่องราวของนอสตราดามุสและความลึกลับของทำนายยังคงดึงดูดผู้คนให้สนใจ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายศตวรรษ คำทำนายของนอสตราดามุสยังคงเป็นที่สนใจของผู้คนทั่วโลก ความลึกลับและความคลุมเครือของคำนายทำให้เกิดการตีความที่หลากหลายและสร้างความสงสัยใคร่รู้ การศึกษาคำทำนายของนอสตราดามุสช่วยเราเข้าใจถึงความเชื่อและค่านิยมของผู้คนในอดีต คำทำนายสะท้อนให้เห็นถึงความกลัวความหวัง และความกังวลของผู้คนในยุคสมัยนั้น คำทำนายของนอสตราดามุสไม่ควรถูกมองว่าเป็นเพียงการทำนายอนาคต แต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และความสำคัญของการเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าคำทำนายของนอสตราดามุสจะเป็นจริงหรือไม่ เรื่องราวของเขายังคงตำนานที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนาน เรื่องราวของนักพยากรณ์ผู้หยั่งรู้อนาคตยังคงสร้างแรงบันดาลใจและความสงสัยใคร่รู้ การค้นหาความหมายที่แท้จริงของคำทำนายของนอสตราดามุสยังคงดำเนินต่อไป ความลึกลับของ Les Prophéties ยังคงท้าทายให้เราค้นหาและตีความนอสตราดามุส นักพยากรณ์ผู้สร้างตำนานและปริศนาที่ยังคงอยู่เหนือกาลเวลา คำทำนายของเขายังคงเป็นที่กล่าวขานและตีความต่อไป